เฉียดเล็กน้อยฮะ โอ้โห โอเคทุกคนสวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับสู่เกม Farming Simulator 19 นะครับผมวันนี้เราจะพาทุกคนไปเกี่ยวข้าวนะฮะก็ห่างหายครับรถเกี่ยวข้าวไปหลายคลิปเลยทุกคนนะครับผมนะฮะสามคลิปนี้ก็ ผมจะพาเจ้าเทมโก้นะครับผม S7000 นะครับผมนะฮะนี่คันด้านหลังนี้เลยนะฮะไปเกี่ยวข้าวแมปไทยนะครับผมนะฮะ ก็ วันนี้ก็มากับหัวลากจีก้านะครับผม แล้วก็พร้อมกับเทรลเลอร์นะครับผมแล้วเราจะย้ายรถไปที่ ทุ่งนาของเรานะครับผมนี่พาไปดูรถเกี่ยวครับ คันนี้ก็เป็นเทมโก้นะครับผม S7000 ครับผมเป็น X Series ครับผมนี่ดู มาในโทนสีแดงนะครับผมตัดด้วย เทานะ เทาออกสีควันบุหรี่ทุกคนนะผมนะนี่ แท็กแบบใหม่ด้วยทุกคนครับนี่สวยงามฮะ เป็นแท็กที่วาดขึ้นมาใหม่ครับผม เก็บรายละเอียดได้สมจริงนะฮะคันนี้ เครื่องยนต์ก็ เป็นเครื่องยนต์ที่นำเข้าจาก อเมริกาครับผมนะ <laughs> คัมมินนะฮะขึ้นไปบนรถครับผม กางอุ้มให้ดูครับนี่ ระบบไฟฮะนี่ครับผม สีขาวด้านหลังนี่เป็น LED นะฮะแต่ว่าผมไม่ได้ติดตั้งระบบไฟไว้ฮะ ก็มีประมาณนี้นะฮะ ก็จะมีไฟหน้าครับเป็น LED หมดเลยครับผม ตัวนี้ไม่มีร่มนะฮะตัวนี้ไม่มีร่ม โอเคปิดไฟแล้วก็เดี๋ยวเราเอารถขึ้นเทรลเลอร์ครับผม ดูเหมือนว่า บันไดนี่ห่างนะค่อนข้างห่าง ขึ้นได้หรือเปล่า มันจะเหมาะกับพวกแมคโครนะฮะ น่าจะได้นะครับผมได้อยู่ได้อยู่ น่าจะได้2คันนะทุกคน แต่ว่านี่เราไปคันเดียวก่อน นี่ครับ เก็บอุ้มก่อน โอเคดับเครื่องฮะเดี๋ยวเราย้ายไปที่ แปลงนากันเลยครับผมนี่กับเจ้าอิซูจิก้าครับผมคันนี้ นี่โอ้โหเสียงลั่นๆเลยครับผม ต่อแต่แบบว่าไม่มีสามช้าต้องกดเอาเองฮะ <laughs> ไปฮะ ก็ยังอยู่กับแมปมะตูมภูริเดชครับผม แมปไทยของเราฮะ ติดอะไรอ่ะ แมปนี้เป็นแมปที่อัปเดตนะครับผมนะฮะใครที่ซื้อตัวเก่าไปเล่นนะครับก็สามารถ เพิ่มตังค์เล็กน้อยฮะแล้วก็อัปเดตตัวแมปนี้ได้เลยครับผม ก็จะมี อะไรเพิ่มมาเยอะนะ ลืมล็อก belt ฮะลองล็อก belt ก่อน เดี๋ยวรถมันตก สะพานลอย เฉียดเล็กน้อยฮะ โอ้โห โอ้ยทุกคนเกิดอุบัติเหตุฮะ ชนขอบสะพานครับผม โอ้โหเรียบร้อยเลยฮะ ต้องลงไปดูสักหน่อยฮะ เสียหายหลายแสนเลยครับงานนี้ <laughs> โอ้ รถตก เกี่ยวครับผมเมื่อสักครู่เนี่ยผมนี่ฮะ เกี่ยวคอสะพานตรงนี้ครับผมตกเลยฮะ ท่อแกว่าไงเนี่ยท่อแกว่าไงอ่ะรีบเอา ตั้งก่อนเดี๋ยวท่อแกมาฮะ <laughs> ตั้งกินก่อนโอเคครับผมเราก็กู้รถเสร็จเรียบร้อยนะฮะแล้วก็ขึ้นใหม่ครับผม <laughs> แหม เกิดอุบัติเหตุเล็กน้อยนะทุกคนนะครับผมนะฮะ กับเจ้าเทมโก้ S7000 นั่นเองทุกคนนะ แหมล็อก belt แล้วยังชนแล้วหลุดเลยทุกคนนะฮะรุนแรงมากเลยนะฮะ โอเคดับเครื่องครับไปกันต่อครับผมนี่ฮะ เจ้าของนาโทรเรียกเลยทุกคนนะฮะบอกเกิดอะไรขึ้นนะฮะ บอกว่ารถเสียหลักเล็กน้อยฮะ <laughs> โอเคครับผมไปต่อฮะเอ้ หัวลากของเราฮะ เปิดไฟโชว์สักหน่อย นี่แต่รถเกี่ยวเลยนะ <laughs> เสียงแต่นะฮะ โอเคครับผม ซอยที่เข้าไปวัดเลยนะทุกคนนะผม พอเปล่าหักพอเปล่ามุม เฮ้ยทำไมล้อมันหายไปข้างหนึ่ง <laughs> โอเคครับผมได้อยู่ได้อยู่นะฮะ แหม่ขับรถไม่ค่อยตรงทางเท่าไหร่ฮะ <laughs> โอเคครับผมเราจะลงเกี่ยวแถวนี้นะฮะเดี๋ยวหา ที่จอดรถก่อน แหมเหลืองอลามเลยทุกคนนะเกี่ยวไม่ทันแน่นอนนะคันเดียวฮะ โอเคครับผมนี่ ดับเครื่องเลยนะฮะเอาบันไดลง แม่เทมโก้นี่ สีแดงตัดดำนี่สวยมากทุกคนนะเข้ากันดูเข้ากันมากเลยนะฮะ ค่อยๆลงแล้วกัน ไม่ได้ถอดเบลต์ด้วยนะฮะ นี่ลั่นทุ่งลั่นทุ่งนะฮะ โอเคครับผมเดี๋ยวเรากางอุ้มก่อน ก็ปรับหนวดเกลียวฮะให้เหมาะสมกับข้าวตั้งหรือว่าข้าวล้มนะฮะ <laughs> โอเคครับผม วอร์มเครื่องก่อน ไล่ข้าวเก่าออกก่อนนะฮะนี่โอเคครับผมลุยกันเลยครับผม เทมโก้ฮะ ลงมุมนี้ก่อนเลย มุมนี้น่าจะเก็บยากนะฮะ โอเคครับเกี่ยวได้เกี่ยวได้นะฮะมุมนี้ กระตุกเล็กน้อยกระตุกเล็กน้อย ใครที่ชื่นชอบ mod แบบไทยนะผมนะฝากกดไลค์ด้วยแล้วกันนะใครที่สนใจ mod แล้วก็ ติดต่อที่เพจใต้ล่างคลิปได้เลยนะ ก็มีทั้ง Farming 19 และ Farming 22นะครับผมนะในส่วนของเกมในมือถือนะ Farming 20 ก็ มีนะครับผมนะฮะแต่ว่า ต้องไปลง mod เองนะครับผมเพราะว่าผมไม่รับทำ APK นะเพราะว่า มันผิดกฎหมายนะครับผมนะฮะเป็นแอปเถื่อนนะครับผม โอเคฮะใครที่อยากสนับสนุนก็ ติดต่อ ทางเพจใต้ล่างคลิปได้เลยครับเนาะ ช่วงนี้ก็มีจัดโปรโมชั่นของ Farming 22 นะครับผม ก็จะต้อนรับ Farming 25 นะฮะก็จะ ฉลองเนี่ยผมลดราคาแล้วก็ ใครที่ จับจองไปนะฮะ ถ้าอัปเดตใน Farming 25 นี่ ผมจะให้ราคาที่พิเศษนะครับผมนะ ไม่ต้องจ่ายเต็มครับผมนะประมาณนั้นแน่นอนนะ ก็ รีบๆเลยนะครับผม25 นี่ต้องมาแน่นอนฮะ แล้วก็ ความสมจริงครับผม มีมากขึ้นแน่นอนนะฮะ มันต้องมีอัปเดตนะครับผมมากกว่านี้แน่นอนส่วน ที่เห็นคร่าวๆครับคือ น้ำครับผมนะมีการกระเพื่อมนะครับผมแล้วก็ จะมีรถแบบว่ารถดำนานะฮะ เห็นบอกว่าเป็นแนวเกษตรฝั่งเอเชียครับผม น่าจะเป็นเวียดนามหรือว่า ไทยเรานั่นเองนะฮะ เท่าที่ดูคลิปน่าจะเป็นแถวเวียดนามนะ ก็ญี่ปุ่นนะฮะไม่งั้นก็ญี่ปุ่นนะ แต่เห็นว่ามีควายครับผมนะน่าจะเป็นไทยแหละ <laughs> แต่ว่าไทยเราก็ เนาะเอกลักษณ์เนี่ย ก็แน่นอนครับเห็นว่ามีข้าวครับผมนะฮะเป็นข้าวแบบ ข้าวเหมือนบ้านเราเลยนะฮะในคลิปนี้ครับผม ก็ไปลองดูที่ YouTube นะฮะ มีไตเติ้ลมาให้นะ ผมนี่ตั้งตารอเลยนะครับผม เตรียมทำหมดเลยนะฮะจะดูว่า จะสวยงามขนาดไหนครับผม พวกเอฟเฟกต์นะครับผมต่างๆถ้าแบบว่ารถเกี่ยวในน้ำเนี่ยฮะน้ำกระเพื่อมนี่คิดว่าน่าจะสมจริงน่าดูนะ มีโคลนมีอะไรติดนะ <laughs> น้ำกระเด็นอะไรเงี้ยนะฮะ น่าจะสนุกน่าดูทุกคนครับผม ก่อนหน้านี้เขาก็มีแจกตัวเกมฟรีนะฮะแต่ว่าหมดเขตไปแล้วครับผม ในเกม Farming 22นะ เนี่ยมีกระตุกเล็กน้อยครับผมนะเล่นไม่ค่อยลื่นเท่าไหร่นะ ผมน่าจะเปิดอะไรไว้สักอย่างนะ ปกติยอดเล่นก็จะลื่นกว่านี้เนี่ย เนี่ยดูท่าคนขับซะก่อน ใส่แว่นดำอย่างเท่เลยทุกคนนะ เปิดไฟให้สักหน่อย ดูด้านหลังนะฮะ19ก็ยังมีคนเล่นอยู่นะทุกวันนี้ครับผมแต่ว่า น่าจะน้อยลงแล้วนะฮะ ล้อนี่มีการเปื้อนอะไรแดงๆทุกคนดู <laughs> ใส่ texture ว่าผิดอันหรือเปล่าเนี่ย ปิดไฟก่อนนะฮะไม่ไหวครับผมเอฟเฟกต์ อ่ะเดี๋ยวให้ดูมุมมองคนขับนะ นี่ด้านข้างด้านขวามีกระท่อมหลังน้อยด้วยทุกคนนะ ไว้พักผ่อนนะกินข้าวตอนเที่ยงนั่นเองนะ <laughs> แบบนี้แบบไทยสวยดีครับผมแต่ว่า เสียงเดียวมี กังหันลมนะฮะผมไม่ค่อยแบบว่า ไม่ค่อยเอาตรงๆไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ฮะกังหันลมเนี่ย หาวิธีเอาออกอยู่นะ ฮะอยากให้เป็นแบบไทยแบบจริงๆเลยครับแท้ๆเลยฮะ แต่ว่าอาจจะมีบางพื้นที่นะฮะที่มีกังหันลมจริงๆนะ แต่ที่แน่ๆก็ ไม่มีแบบเยอะขนาดนี้นะคนนะดู <laughs> น่าจะเป็นแมปแปลงนะผมแมป ฝรั่งแปลงมาแบบนี้ เอาสักหนึ่งอุ้มแล้วกันทุกคน โอ้โหแต่ว่านานเต็มกันนะ ก็จัดให้ เต็มอิ่มไปเลยฮะเพราะว่า ไม่ได้เล่นนานแล้วรถเกี่ยวนะ ช่วงนี้ก็ไปทาง รถ10 ล้อนะครับผมรถกระบะนะฮะ <laughs> เกี่ยวกันหน่อยเกี่ยวกันหน่อยฮะ ดูควัน เพิ่งจะได้2รอบเองทุกคนนะฮะ ก็ไม่น่ารีบเต็มนะฮะ2รอบ ว่ากัน3รอบกำลังพอดี นี่ฮะใกล้เต็มแล้ว ตัวข้าวนี่ไม่เหมือนข้าวไทยนะผมเป็นเหมือน ข้าวบาเล่หรือเปล่านะฮะ ก็จะมีบางแมปที่ว่ามีข้าวนะฮะ ก็จะ เป็นมีเห็นแบบมีตอซังเลยนะฮะเวลาที่เกี่ยวนะ ไม่รู้ว่าเขาจะสามารถดึง ข้าวจากแมปอื่นมาลงได้หรือเปล่านะผมคิดว่าทำได้นะ แต่ยังไม่มีใครทำเฉยๆเนี่ย แต่ต้องหาเวลาจัดสักหน่อยแล้วนะครับผม ไม่น่าจะ ยากเกินไปนะฮะ โอเคครับผมรอบนี้น่าจะเต็ม วนไปเลยครับผม เต็มหน้ารถเทรลเลอร์พอดีนะฮะจะได้แบบว่า เอารถมา ใส่ข้าวได้เลยนะ ก็น่าจะเป็น EP หน้าครับผม EP นี้ก็ น่าจะยาวแล้วฮะ <laughs> โอ้โห เต็มอุ้มพอดีเลยทุกคน จัดหนักขนาดนั้นเลยฮะ โอเคครับผมเรียบร้อย ขึ้นรอ เทข้าวเลยนะครับผมนะ นี่วิ่งฉิววิ่งฉิว โอเคเดี๋ยวเรารอรถตรงนี้ครับผม นี่ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม เดี๋ยวเราเอารถ10 ล้อนะฮะแจ่มๆมา เข็นข้าวไปครับผมนะฮะขอบคุณท่านที่เข้ามารับชมนะฮะ ใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์ด้วยแล้วกันนะฮะ ลาไปก่อนเจอกันใหม่ครับผมบ๊ายบาย